ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขตเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลังสร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเรามาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะพร้อมกับสาระความรู้ดีๆเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะมีพี่น้องเกษตรกรจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่หันมาให้ความสนใจปลูกปาล์มน้ำมันเพราะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศนะคะราคาผลผลิตตอนนี้ก็อยู่ในแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะราคาที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนี่เองทำให้มีพี่น้องเกษตรกรบางส่วนค่ะเห็นแต่ผลกำไรโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบหรือว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะก็เร่งตัดผลปาล์มดิบไปส่งขายโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งการกระทำแบบนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรก็จะได้ราคาขายที่ต่ำลงเพราะว่าคุณภาพของผลปาล์มนั้นก็จะให้น้ำมันที่น้อยลงค่ะดังนั้นในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันนะคะถึงการหาทางออกแล้วก็การแก้ปัญหาทำอย่างไรพี่น้องเกษตรกรจึงจะมีความเข้าใจเรื่องของการตัดผลปาล์มขายนะคะส่วนในช่วงเกษตรสร้างสุขค่ะวันนี้น้องบับเบิ้ลนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการผลิตน้ำมันมะพร้าวกับกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนถาวรวิทยาที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะส่วนช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
มาเริ่มด้วยช่วงเกษตรสร้างสุข ในวันนี้ตามน้องบับเบิ้ลไปชมการผลิตน้ำมันมะพร้าว วิธีที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวของพี่น้องเกษตรกร จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม มารู้ลึกรู้จริงกับกรมส่งเสริมการเกษตร กับปัญหาการตัดปาล์มดิบได้ในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับ จากนั้นเราไปบอกเล่าข่าวเกษตร จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจต้องติดตาม มาร่วมสนุกและติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในช่วงรอบรู้คู่เกษตรครับ
เอาสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเกษตรสร้างสุขพบกับวงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ว่าพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ค่ะ เพื่อมาตามหาเจ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเลยค่ะ กับนี่เลยกองมะพร้าวซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำมันมะพร้าวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในกลุ่มผู้รักสุขภาพ และผู้ที่รักความสวยความงามนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีวิธีการผลิตอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร และมีวิธีใช้อย่างไร มาหาคำตอบกับเบิลพร้อมกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอปอกมะพร้าวก่อนนะคะ จะได้น้ำมันมะพร้าวเยอะๆเลยค่ะ เย้
อ้าวน้องเบิ้มมาทำอะไรอยู่นี่
เอาสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้โบก็อยู่กับพี่ชาญศักดิ์ค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ครับ
พี่คะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะเบิ้ลทราบข่าวมาตกลงไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ มันผลิตมาจากส่วนไหนของมะพร้าวอะคะ
ครับสำหรับน้ำมันมะพร้าวนะครับก็ผลิตจาก เนื้อมะพร้าวครับ เนื้อมะพร้าวของมะพร้าวเราเพราะว่าในเขตจังหวัด
อืม
สมุทรสงครามเรานี่มะพร้าว ปลูกมะพร้าวไปซะส่วนมากนะครับ
แล้วกระบวนการผลิตน้ำมันมะพร้าวค่ะ จริงๆมันมีทั้งหมดกี่วิธีอะคะ
จริงๆในการปิดกระบวนของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีทั้งหมด วิธีหลักๆในที่ของชาวบ้านเราทำกันก็มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ
ที่สามารถไปใช้ทำผลิตภัณฑ์เรื่องทาผิว ใส่ผม
อืม
แล้วก็
ค่ะ
รับประทาน
อืม
และอีกตัวนึงคือเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวที่ผ่านกระบวนการความร้อนพูดง่ายเป็นน้ำมันมะพร้าวที่สำหรับทอดพวกทอดกล้วยทอดอะไรต่างๆเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ในเขต พื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามเขากระทำกันอยู่
อืมคือจะมีสองวิธีคือสกัดเย็นกับใช้ความร้อน
ครับผมครับ
ค่ะมาถึงเจ้าผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะตอนนี้กำลังขายดีมากเลยเพราะว่าคนให้ความสนใจมาก
ครับผม
จริงๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
จริงๆตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ในตัวของมันเองนะครับ มันเป็น <coughs> ภูมิปัญญาชาวบ้านของ จังหวัดสมุทรสงครามเรามันซ่อนอยู่กับ ชาวบ้านเราเนี่ยมันเขาทำกันมานานแล้วแต่ที่จริงแล้วในส่วนเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านถึง
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับร่างกายเราอะได้หมดแล้วอย่าง
ค่ะ เช่นอะไรบ้าง
เช่นในร่างกายที่ผมบอกไปแล้วนะที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้ว่าใช้รับประทานก็ได้
ทานได้
ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขามันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการความร้อน
ค่ะ
มันสามารถรับประทานได้แล้วก็ช่วยในการ
อืมแล้วมีประโยชน์กับร่างกายยังไง
ตรงนั้นช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญพลังงานเพราะก็ยังไม่ผ่านกระบวนการความร้อนนะ
อ๋อ อืม
ในส่วนนึงก็เอามาใช้ทาผิว
ค่ะ
จะทำให้ผิวเราเนียน
อ๋อ
ไม่ต้องไปพึ่งโลชั่นจากต่างประเทศ
สงสัยต้องไปลองบ้างแล้วค่ะ
หรืออะไรต่างๆ ครับเอาไปลองได้นะเบิร์น
สรรพคุณมากมายขนาดนี้แล้วค่ะ ต้องรบกวนพาเบิ้ลไปดูการผลิตค่ะว่าผลิตยังไงไอ้เจ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ครับเรียนเชิญนะของเราก็มีกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนถาวรวิทยานะก็ทำกิจกรรมตัว กิจกรรมตัวนี้อยู่ โดยอาศัยงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร
อืม ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายสำนักงานเกษตรจังหวัดเราเป็นผู้ดำเนินการพัฒนาในกลุ่ม
อ๋อ
โดยใช้โครงการต่างๆเข้าไปสนับสนุนกลุ่มมาและช่วงนี้กลุ่มโรงเรียนสาววิทยาก็ดำเนินการทำตัวนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็
อืม
อยากจะเชิญน้องเบิ้ลเข้าไปดู ในกลุ่มได้เลยนะครับผม
ไปดูการผลิตนะน้องๆเขากำลังผลิตกันอยู่เลย
ครับผมครับผมครับ
ได้ค่ะพาไปเลยค่ะ
ครับผมครับเชิญครับผม
คุณผู้ชมตามมาดูเลยค่ะ
น้องๆยุวะกำลังสาธิตเรื่องการทำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ก็ขอเชิญทางพิธีกร สอบถามวิธีการต่างๆของกลุ่มยุวะน้องๆที่จะทำการทำน้ำมะพร้าวสกัดเย็นครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ะ กำลังทำอะไรกันอยู่
กำลังทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
น้ำมะพร้าวสกัดเย็นเห็นทุกคนใส่หมวกยุวเกษตรกรแสดงว่าเราเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มยุวเกษตรของเราทำกิจกรรมอะไรบ้างจ๊ะ
ทำกิจกรรมก็คือปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็ทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
แล้วก็ ไข่ไก่ไข่ค่ะ
ทำไมกลุ่มของเราถึงสนใจการทำเจ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคะ
ก็คือว่ามะพร้าวค่ะ มีมะพร้าวเป็นสวนมะพร้าวที่บ้านเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวค่ะ
อ๋อบ้านเราก็ปลูกมะพร้าวอยู่แล้วด้วยมาถึงขั้นตอนดีกว่าพี่รู้จักกับมันมะพร้าวมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันผลิตยังไงสอนพี่ด้วยวันเนี้ย
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะช่วยลงมือทำด้วยเลยอ่ะเริ่มต้นพี่เห็นมีมะพร้าววางอยู่
ค่ะ ก็คือนำมะพร้าวมาขูดนะคะ แล้วก็
แล้วที่เพื่อนกำลังขยำขยำกันอยู่เนี่ย
คั้นด้วยน้ำอุ่นค่ะในอัตราส่วน1 ต่อ 1
1 ต่อ 1ใส่เนื้อมะพร้าว1ส่วนกับน้ำ1ส่วนแล้วก็ขยำแบบนี้เลย
ค่ะ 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 เอาแต่หัวกะทิมา
หลังจากที่มันเข้าที่คนได้ที่แล้วทำไงต่อ
ก็นำน้ำคั้น
คั้นบนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เนื้อมันก็จะอยู่ข้างบนส่วนน้ำมันก็จะลงไปข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะตั้งเตาแล้วก็ทำขนมได้ไม่ใช่เพราะเราจะไม่ทำขนม
ไม่ใช่ค่ะ
ไงต่อ
แล้วก็
ทำไงต่อพอเราได้ส่วนนี้แล้ว
ขั้นตอนที่สองนะคะนำน้ำกะทิที่คั้นค่ะ ใส่โหลค่ะ
ค่ะ ใส่โหลแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่
ให้น้ำกะทิด้านบนนะคะ
ค่ะ
ห่างจากปากโหลค่ะ แล้วปิดฝาให้แน่นตั้งทิ้งไว้ประมาณ 36-48 ชั่วโมงค่ะ
ทำไมเราไม่ใส่ให้เต็มเลยล่ะคะทำไมถึงต้องเว้นไว้ด้วยล่ะ
เพื่อให้เดี๋ยวมันแตกฝาข้างบนนะคะ แล้วก็น้ำกะทิก็จะแยกออกเป็น3ชั้นนะคะ
เป็น3ชั้นแบบนี้นะที่เพื่อนกำลังตักอยู่เลย
ค่ะ ชั้นที่1ก็คือไขมันค่ะ และชั้นที่2คือน้ำมัน ชั้นที่3เป็นน้ำค่ะ
แล้วไอ้3ชั้นเนี้ยค่ะเราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ชั้นที่1ก็คือเอาไปทำเป็นน้ำเป็นสบู่ได้ค่ะ
แล้วชั้นที่2ล่ะคะ
ชั้นที่2ก็คือเอาไปทำอาหารค่ะ ทาผิว
ก็คือเป็นตัวน้ำมันมะพร้าวที่เราต้องการเนี่ยแหละเนาะแล้วชั้นล่างซึ่งมีปริมาณเยอะมากๆเลยคืออะไรเอ่ย
ค่ะ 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 ชั้น น้ำค่ะ เอาไปทำเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ
แล้วพอเราได้ชั้นที่2ที่เราต้องการเนี่ยค่ะ เราใช้ได้เลยไหม
ยังค่ะต้องไป แยกเอาส่วนที่สองออกค่ะนำมากรองจะได้น้ำมันมะพร้าวค่ะแล้วตั้งทิ้งไว้ 2-3 วันให้ตกตะกอนนะคะ
จะเป็นแบบโหลริมนี้ใช่ไหมคะแบบนี้เลย
แล้วกรองอีกครั้งนึงค่ะจะได้น้ำมันมะพร้าวที่บริสุทธิ์
บริสุทธิ์สวยงามใส่ขวดแบบนี้จำหน่ายได้เลย
ค่ะ
ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปขายที่ไหนบ้าง
ขายที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
ตรงนี้เลยใกล้ๆของเรานี่เองอัมพวานี่เลยกลุ่มยุวเกษตรของเราเห็นมีกิจกรรมหลายอย่างมากนี่คือน้ำมันมะพร้าวเป็นกิจกรรมเด่นมีการปลูกผักด้วย
ค่ะ
หลังจากที่เรารวมกลุ่มเป็นยุวเกษตรค่ะเราคิดว่าเราได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ได้ ทำเวลาว่างให้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้ชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำในกลุ่ม นี้ค่ะ
สุดท้ายถ้าเพื่อนๆค่ะชมรายการอยู่ทางบ้านอยากบอกอะไรเพื่อนๆถึงการรวมกลุ่มเป็นยุวเกษตรกรบ้างคะ
ก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะเข้ามาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะและได้นำและความรู้ที่ได้ค่ะได้นำกลับไปใช้ที่บ้านค่ะ
มารวมกลุ่มกันเนาะทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้ได้ความรู้แล้วก็สนุกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณยุวเกษตรกรโรงเรียนฮาร์วาร์ดวิทยามากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยทำต่อ
ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้เอากลับไปทาผิวด้วยเนาะกันแดดด้วยเนาะ คุณผู้ชมคงได้รับความรู้เรื่องน้ำมันมะพร้าวกันมากขึ้นแล้วนะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยค่ะคือการรวมกลุ่มของน้องๆที่ทำกิจกรรมร่วมกันและได้เรียนรู้วิทยาการใหม่ๆนะคะความสำเร็จของน้องๆค่ะเกิดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจของน้องๆโบขอยกนิ้วให้เลยค่ะในวันจันทร์หน้านะคะโบจะไปสร้างสุขสร้างรอยยิ้มกันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของโบโบแล้วค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับพี่แนนในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะน้ำมันมะพร้าวนี้ฝากให้พี่แนนด้วยค่ะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลพ.ศ. 2555 ถึงเวลาตีกลอง
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกพวกเราจะทำไงกันดี
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกก็ต้องสำรวจตัดเผาพ่นปล่อย
สำรวจ
สำรวจคือพวกเราหมั่นสังเกตต้นมะพร้าวอย่างสม่ำเสมอ
ตัดเผา
ถ้าพบว่ามีหนอนหัวดำมะพร้าวต้องรีบตัดทางใบที่ถูกทำลายไปเผาทิ้งพ่นหลังจากตัดทางใบไปแล้วให้พ่นเชื้อ BT ทำลายตัวหนอนหัวดำมะพร้าวที่ยังหลงเหลืออยู่
ปล่อย
แตนเบียนไข่ทริโคแกรมมาทำลายไข่ผีเสื้อหนอนหัวดำมะพร้าวและแตนเบียนหนอนบราคอนทำลายหนอนหัวดำมะพร้าวอย่างต่อเนื่อง
เฮ้เราชนะแล้ว
เจอหนอนหัวดำมะพร้าว
ตัดเผาพ่นปล่อยทันที
ไม่ว่าพศนี้หรือพศไหนหนอนหัวดำมะพร้าวจะหมดไปเราต้องร่วมมือร่วมใจกันกำจัดอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งของไทย ซึ่งเป็นพืชที่เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้น ดังนั้นปาล์มน้ำมันจึงเจริญเติบโตได้ดีในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ราคาปาล์มทลายของไทยขยับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย จึงเป็นแรงจูงใจให้ชาวสวนปาล์มน้ำมันหลายพื้นที่ เร่งเก็บเกี่ยวปาล์มอ่อน เพื่อหวังจะขายได้กำไรดี แต่ปาล์มผลดิบนั้นเปอร์เซ็นต์น้ำมันค่อนข้างต่ำและจะทำให้เกษตรกรถูกตัดราคาได้ ดังนั้นเกษตรกรจึงควรใส่ใจในเรื่องนี้ โดยตัดปาล์มสุกคุณภาพดีส่งโรงงาน
ขอบคุณนะคะน้องบับเบิ้ลนี่ได้มาแล้วนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะน้องบับเบิ้ลโฆษณาบอกว่าทานก็ได้จะใช้บำรุงผิวหรือว่าบำรุงผมก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่วันนี้น้องบับเบิ้ลนำมาฝากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฝากทีมงานเก็บไว้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะเรื่องเด่นประเด็นเกษตรเรามาพูดคุยกันนะคะเรื่องอีกหนึ่งปัญหาของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีปัญหาเรื่องที่เกษตรกรนั้นตัดผลปาล์มดิบส่งเข้าโรงงานนะคะวันนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมันท่านผอ.ศักดิ์สินโชติสกุลให้เกียรติอย่างดียิ่งเช่นเคยนะคะมาร่วมพูดคุยถึงปัญหานี้กับเรานะคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับ
ให้ท่านผอ.ให้คำจำกัดความในที่นี้ก่อนนะคะว่าปาล์มดิบที่พี่น้องเกษตรกรมีปัญหาตัดกันเข้าตอนนี้คืออะไรคะผอ.
เมื่อเวลาที่ได้ผลผลิตปาล์มขึ้นมาแล้วนี่นะครับ เมื่อถึงเวลาสมควรที่จะตัดเนี่ยก็ไม่ตัดชิงตัดซะก่อน เพราะในทลายปาล์มหนึ่งทลายเนี่ยต้องเมื่อผ่านโรงงานเนี่ยสกัดน้ำมันเนี่ยจะได้น้ำมันออกมาโดยประมาณบ้านเราประมาณสัก 20% นี่นะครับ100 กิโลอาจจะได้มา 20 กิโล แต่เมื่อถ้าตัดปาล์มอ่อนหรือปาล์มดิบแล้วเนี่ย มันจะได้แค่ประมาณ 15 หรือ 14-15 กิโลกรัมแทนที่ปกติปาล์มเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 5 เดือนครึ่งถึงจะตัดเก็บเกี่ยวเกษตรกรเมื่อเวลาสัก 5 เดือนหรือ 4 เดือนครึ่งๆก็ตัดแหละเมื่อเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันได้น้อยมาก 2 ตัวเกษตรกรเองก็ขายได้ราคาต่ำเพราะว่าทางโรงงานตัดราคา
จริงทุกวันนี้ปัญหานี้มีเยอะไหมคะผอ.คะ
มีอยู่สักประมาณสัก 20-30% ที่พี่น้องเกษตรกรทำกันอยู่
ทั้งประเทศเรามีผลผลิต
ทั้งประเทศเรามีผลิตอยู่เฉลี่ยประมาณ11
โดยรวม
ล้านตัน คือผมเคยคำนวณแล้วว่า 1% ของน้ำมันปาล์มที่ตัดดิบเนี่ยนะครับเท่ากับความเสียหายผ่านไปประมาณ 4,000 ล้านบาทต่อปี
ในภาพรวมทั้งประเทศที่
ครับภาพรวมทั้งประเทศ งั้นถ้า 5% นี่เท่าไหร่ฮะ 20,000 ล้านบาทต่อปีที่สูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์นี่มองภาพรวมของทั้งประเทศนะครับถ้ามองในส่วนของตัวโรงงานก็มีปัญหา มองในตัวส่วนตัวของเกษตรกรก็มีปัญหาเหมือนกัน สมมติเกษตรกรได้ผลผลิตสักประมาณ3 ตันต่อไร่3 ตันต่อไร่แต่ปลูกปาล์มสัก20 ไร่เขาตัดปาล์มตอน 1% นี่นะครับเขาจะเงินก็หายไปประมาณ 12,000 บาท ต่อปี 12,000 บาทก็เท่ากับปุ๋ยคุณภาพดีๆ1 ตันใช่ไหมครับ
ปัญหานี้มีมานานหรือยังคะผอ.คะ
ปัญหานี้เพิ่งจะเริ่มมีมาเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เอง เนื่องจากมีปัจจัยที่เอื้ออำนวยก็คือ1โรงงานมีมาก2ก็คือราคาดีอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับเมื่อปาล์มราคาดีเกษตรกรก็ชิงตัดก่อน สามคือความไม่ใส่ใจของตัวเกษตรกรเอง
ไม่ได้มีเวลามากในการลงไปดูแลสวนตัวเองให้คนงานเนี่ยก็ตัดเลย
ใช่ครับ ก็ตัดเลยเพราะว่าในส่วนใหญ่ในการจ้างเก็บเกี่ยวผลผลิตปาล์มน้ำมันของสวนปาล์มของเรานี่นะครับมักจะจ้างเป็นตันหรือเป็นกิโลกรัม
ค่ะ เยอะ
และตัวนี้มีปัญหาตามมาคือตัวเกษตรกรเองเมื่อเอา ปาล์มไปส่งโรงงาน
ค่ะ
โรงงานเขากดราคา แล้วเกษตรกรก็จะโกรธหาว่าโรงงานเนี่ยกดราคาเขา
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
ครับใช่เพราะที่จริงแล้วว่าปาล์มดิบแต่ตัวเกษตรกรเจ้าของสวนเองไม่ได้เข้าไปดูไงครับ
ค่ะ
ก็เลยเอาปาล์มดิบไปส่งก็โดนกดราคาแล้วก็เลยมีปัญหาขัดแย้งกันระหว่างโรงงานกับเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ผอ.ให้ความแตกต่างดีกว่าเผื่อยังมีคนงานที่เข้าไปดูแลสวนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะสังเกตยังไงปาล์มสุกกับปาล์มดิบวิธีดูชัดเจนง่ายๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงแล้วพัฒนาการของทลายปาล์มเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับ เมื่อสุกเต็มที่แล้วนี่นะครับอาจจะมีผลร่วงมาจากทลายลงมาถึงพื้นประมาณสัก5ผลถึง10ผลนี่แสดงว่าสุกเต็มที่เพราะฉะนั้นเจ้าของสวนเองเมื่อไปถึงเข้าไปสวนปาล์มแหงนดูต้นปาล์มปั๊บก็จะเห็นว่าเอาแล้วทลายสีส้มมีผลร่วงมาก็เก็บเกี่ยวได้เลย
แล้วเราได้เข้าไปเหมือนให้คำแนะนำหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้เข้าใจว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นถ้าเราตัดปาล์มดิบแบบนี้เนี่ยเราได้เข้าไปประชาสัมพันธ์ได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรเลยเพราะเราต้องนอกจากดูแลเรื่องปลูกแล้วเนี่ยนะครับเราต้องดูแลเก็บเกี่ยวด้วยนะครับพอหลังเก็บเกี่ยวเสร็จไปถึงโรงงานนี่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของเรา เราชี้แจงให้เจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลอำเภอไปชี้แจงเกษตรกรอยู่เป็นประจำทุกครั้งที่มีการเปิดประชุมอบรมกันแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะให้ถ่ายทอด
ค่ะ
กันให้กับเกษตรกรเข้าไป
ณวันนี้สถานการณ์ในบ้านเราอย่างปาล์มเนี่ยค่ะ
ครับ
ถือว่าผลผลิตออกมาเป็นที่คาดหมายไหมคะได้ตรงกับที่เราคาดหมาย
ทางกระทรวงเกษตรตั้งเป้าไว้ในแผนพัฒนาปาล์มสิ้นปีนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ประมาณไม่น้อยกว่า3 ตันต่อไร่ต่อปีเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ค่าที่ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ที่ 2.9 ตันต่อไร่ต่อปีก็คาดว่าเหลืออีกสักนิดเดียวนะถ้าเกิดมีการตัดปาล์มสุกขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่มผลผลิตอีกนิดนึงน่าจะได้ตามเป้าที่วางไว้
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ทางกระทรวงเกษตรกำลังวางแผนกำลังตั้งคณะทำงานที่จะ พิจารณาแผนพัฒนาปาล์มในฉบับต่อไป
ค่ะ
สิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มรายย่อยนี่นะครับที่ปัญหาเยอะเนี่ยถามก็คือให้เขาตัดปาล์มเอง
ค่ะ
แล้วก็มีคนงานคอยยกคอยแบกคอยบรรทุกนิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าเราพี่น้องเกษตรกรตัดปาล์มเองหนึ่งไม่ต้องเสียค่าจ้างตัด
ค่ะ
สองปาล์มมีคุณภาพ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามแล้วก็รายได้เป็นกอบเป็นกำ
เป็นของพี่น้องเกษตรสุดท้ายอยากให้ท่านผอ.ฝากข้อคิดถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะคือจริงๆแล้วนะวันนี้เนี่ยผลไม้หรือว่าพืชเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาว่าเราโดนตำหนิว่า อย่างปาล์มเนี่ยตัดปาล์มดิบทำให้น้ำมันไม่ได้คุณภาพไม่ได้ปริมาณฝากข้อคิดถึงพี่น้องเกษตรกร
ครับผมอยากจะเรียนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับอย่าละเลยเกี่ยวเรื่องการตัดปาล์มดิบอย่าปล่อยให้คนงาน ตัดเข้าไปตัดปาล์มเองโดยที่เราไม่ได้เหลียวแลไม่ได้สนใจเลยนะครับที่สำคัญว่าในอีกสัก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ย AEC จะเข้ามานะครับผมอยากก็ถ้าเราไม่ต้องรีบพัฒนาสวนของเราเอง
ค่ะ
หนึ่งพัฒนาเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนรายย่อยสามารถเข้าไปดูแลสวนด้วยตัวเองตัดปาล์มด้วยตัวเองก็สามารถลดต้นทุนการผลิตได้เราจะสู้กับต่างประเทศได้สบายมากครับ
ถ้ามีปัญหาติดต่อได้ที่
ติดต่อที่กรมส่งเสริมการเกษตรอาจจะส่วนกลางโดยตรงหรือไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่าน
ค่ะนอกจากให้ความใส่ใจในช่วงของการตัดผลผลิตแล้วในช่วงของการดูแลก่อนที่ผลผลิตจะออกหรือว่าหลังผลผลิตจะออกก็เป็นเรื่อง
ครับ เป็นเรื่องสำคัญครับเช่นเดียวกันครับ
สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะผอ.ศักดิ์สินโชติสกุลนะคะผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมันที่มาให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็ฝากข้อคิดดีๆถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามบอกเล่าข่าวเกษตรค่ะ
คุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลพ.ศ. 2555 ถึงเวลาตีกลองประชุม
หนอนหัวดำมะพร้าวบุก พวกเราจะทำไงกันดี
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกก็ต้องสำรวจตัดเผาพ่นปล่อย
สำรวจ
สำรวจคือพวกเราหมั่นสังเกตต้นมะพร้าวอย่างสม่ำเสมอ
ตัดเผา
ถ้าพบว่ามีหนอนหัวดำมะพร้าวต้องรีบตัดทางใบที่ถูกทำลายไปเผาทิ้งพ่นหลังจากตัดทางใบไปแล้วให้พ่นเชื้อ BT ทำลายตัวหนอนหัวดำมะพร้าวที่ยังหลงเหลืออยู่
ปล่อย
ปล่อยแตนเบียนไข่ที่โคแกรมมาทำลายไข่ผีเสื้อหนอนหัวดำมะพร้าวและแตนเบียนหนอนบราคอนทำลายหนอนหัวดำมะพร้าวอย่างต่อเนื่อง
เฮ้เราชนะแล้ว
เจอหนอนหัวดำมะพร้าว
ตัดเผาพ่นปล่อยทันที
ไม่ว่าพศนี้หรือพศไหนหนอนหัวดำมะพร้าวจะหมดไป เราต้องร่วมมือร่วมใจกันกำจัดอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรต้องระวังหนอนห่อใบข้าวให้ดีนะครับ เพราะในช่วงระยะข้าวแตกกอ โดยตัวหนอนจะเอาใบข้าวห่อหุ้มตัวคล้ายหลอด แล้วกัดกินใบอยู่ภายใน กรมส่งเสริมการเกษตร ขอแนะนำการป้องกัน และกำจัดหนอนห่อใบข้าวดังนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าว ควรสำรวจแปลงนาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบใบถูกทำลาย ให้ใช้สารฆ่าแมลงเบนซัลแทบ 50% WP อัตรา 20 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2555 ที่ถามว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขเราพาคุณผู้ชมไปดูการผลิตกล้วยหอมทองที่จังหวัดใด คำตอบก็คือจังหวัดปทุมธานี และผู้โชคดี2ท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขเราพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตน้ำมันมะพร้าวที่จังหวัดใด 1. จังหวัดสมุทรสงคราม 2. จังหวัดสมุทรสาคร ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900
คุณผู้ชมคะความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการทำการเกษตรนั้นถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆนะคะในการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะนอกจากพี่น้องเกษตรกรจะต้องมีพันธุ์พืชที่ดีมีสายพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการดูแลพืชผลของตัวเองนะคะให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะมีความรู้ครบทุกองค์ประกอบก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดที่สำคัญก็จะนำมาสู่รายได้ที่จะมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่กรมส่งเสริมการเกษตรเองพร้อมที่จะสนับสนุนให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันหรือว่าจะแนะนำและติชมรายการได้ค่ะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังก็ได้ค่ะที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
เกษตรกรรม ที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย
ส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร